ครับ สวัสดีครับ มื้อนี้เสียงน้อยคนเลี้ยงงัวครับ ก็จะพาไปชมบรรยากาศบ้านนอกทุ่งนาเฮาครับ พาแฟนไปชมบรรยากาศท้องทุ่งนานำกันครับ บรรยากาศดีหลายครับ น้ำกะเริ่มลดแห้งเบิดละครับ นกกะมาหากินปลาตามน้ำที่กำลังแห้ง มาชมบรรยากาศงามๆ ตามท้องไฮ่ท้องนาบ้านเฮาครับ มาติดตามชมบรรยากาศนำกันครับ นี่แหละครับ ข้างหลังนี่ครับ น้ำก็แห้งเบิดแล้วครับ บรรยากาศตอนเช้าๆ ครับ ดีหลายครับ นกกะมากินอาหาร กินปูกินปลาที่น้ำกำลังจะลดครับ เฮาก็พากันไปย่างเบิ่งนกนำกันครับ ครับ บรรยากาศบ้านเฮากะสวยงามดีครับ อันนี้ก็ดอกไม้ครับ อ้อมๆ สระน้ำครับ สวยงามครับ ครับ บรรยากาศยามมื้อเช้ากะดีครับ บ้านนอกเฮาครับ มาสูดโอโซน สูดออกซิเจนเต็มๆ ปอดนำกันครับ ครับ ก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้เสียงน้อยคนเลี้ยงงัวแหน่เด้อครับเด้อ เพื่อมีคลิปใหม่ๆ เสนอ มีประโยชน์และสาระให้พ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาได้เบิ่งต่อไปครับ สำหรับมื้อนี้เอาไว้ส่ำนี้ล่ะครับ พบกันคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ